สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูนะคะในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เรียนกันในหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูนะคะครูชื่อครูโรสนะคะชื่อนางสาวธารารัตน์ทองดีนะคะจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องของมาตราตัวสะกดหน่วยที่หนึ่งนะคะมาตรากอกาจำไว้หนาไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ อ่าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ลองเล่นปริศนาคำทายลองทายคำถามดู ว่านักเรียนเคยเล่นกับเพื่อนหรือว่าเคยได้ยินใครทายมาหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ อะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว อ่าเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนนะคะคิดเป็นเวลาหนึ่งนาทีนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ อ่าเริ่มคิดเลยอะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว คิดออกหรือเปล่านะเคยเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า อะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว อ่า เวลาลดถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วนะ อะไรเอ่ย สูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว ตอนนี้เหลือเวลาอยู่สิบวินาทีนับถอยหลังเรื่อยๆแล้วนะคะ ได้คำตอบกันหรือยัง เดี๋ยวเราครูจะมาเฉลยให้แล้วนะ อ่าหมดเวลาแล้วอ่ะเรามาดูเฉลยดีกว่า คำถามนั่นก็คืออะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียวนะคะอ่าเรามาดูเฉลยกันเลยนั่นก็คือภูเขานั่นเองค่ะ อ่าต่อไปข้อที่สองนะเริ่มข้อที่สองกันเลย อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง อ่าเริ่มจับเวลาแล้วนะ อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง อะไรนะ มีสี่ตีน แล้วมีอะไรมีหลังคามุงกระเบื้องด้วย อ่าครูจับเวลาไปแล้วนะคะ คิดได้เลยตอบคำถามได้เลยค่ะ สามสิบวิสุดท้ายแล้วนะ เวลาถอยหลังเรื่อยๆแล้วนะคะ อะไรเอ่ย สี่ตีนเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง อ่า ตอนนี้เวลา ห้าวิสุดท้ายแล้ว ได้คำตอบกันหรือยัง อ่า หมดเวลาแล้ว อ่า เรามาดูเฉลยกันเลย นั่นก็คือเต่า นี่ อ่า เรามาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อที่สาม อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตายใส่เสื้อลายสีสวย อ่า เริ่มจับเวลาแล้วนะ เคยได้ยินไหม อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนคนตาย ใส่เสื้อลายสีสวย ชื่อเหมือนคนตายนี่ ชื่ออะไรนะ เวลาตายไปแล้วเขาเรียกว่าอะไร ลองทายดูนะ อ่า เหลือเวลาแค่ ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ได้คำตอบกันหรือยัง อ่า เวลาเหลือห้านาที ห้าวินาทีสุดท้ายแล้วนะ อ่า หมดเวลาแล้ว เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า นั่นก็คืออะไรเอ่ย ผีเสื้อนั่นเอง เห็นไหมคะว่าชื่อเหมือนคนตายนั่นก็คือผีใส่เสื้อลายสีสวย นั่นก็คือผีเสื้อนั่นเอง ผีเสื้อของแต่ละตัวนะคะ จะมีปีกที่ลวดลายนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน แต่ละลายนะมีสีสันที่สวยงามนะคะ อ่า เรามาดูข้อที่สี่กันเลย อะไรเอ่ย ขึ้นน้ำตาเหลือกใช้เหงือกหายใจ นักเรียนเคยได้ยินกันหรือเปล่านะ อะไรเอ่ย ขึ้นน้ำตาเหลือกใช้เหงือกหายใจ ครูจับเวลาแล้วนะ ให้เวลานักเรียนหนึ่งนาทีนะคะ อะไรนะ มันขึ้นน้ำแล้วมันตา ตาเหลือกใช้เหงือกหายใจ แสดงว่ามันอยู่ในน้ำนี่นะ อ่า นักเรียนลองคิดคำตอบได้เลยนะ คิดออกกันหรือเปล่า ได้คำได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย เหลือสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ยขึ้นน้ำตาเหลือกใช้เหงือกหายใจ อ่าหมดเวลาแล้วครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า เฉลยของข้อนี้ก็คือปลานั่นเอง ปลานะคะ เวลามันขึ้นเหนือน้ำเนาะตามันจะเหลือก แล้วอวัยวะที่ใช้หายใจของปลานั่นก็คือเหงือกเอง อ่าเรามาดูข้อที่ห้า มาดูคำถามได้เลย อะไรเอ่ยสองตีนบังแดดแปดตีนเดินมา อ่าเริ่มจับเวลาแล้วนะ เคยได้ยินหรือเปล่าคำถามนี้ อะไรเอ่ยสองตีนบังแดดแปดตีนเดินมา อ่าลองคิดเลย รู้คำตอบกันหรือยัง อะไรเอ่ยสองตีนบังแดดแปดตีนเดินมา ตอนนี้เหลือเวลาสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ อ่าตอบคำถามได้เลย อ่าเสียงนี้มาแสดงว่าหมดเวลาอีกแล้ว นักเรียนจะต้องตอบคำถามแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ว่าข้อนี้ตอบว่าอะไร เฉลยของข้อนี้ก็คือ ปูนั่นเอง ปอปูนะคะ อ่านักเรียน นักเรียนสังเกตหรือเปล่าคะคำถามห้าข้อที่ผ่านมานะคะ ที่ครูให้นักเรียน นั้นนะคะ จะเป็นพยัญชนะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลย ตั้งแต่เฉลยอันแรกอะไรนะคะ ภูเขา อันที่สองอะไร มีปลา มีปูนะคะ มีผีเสื้อ ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของ มาตรากอกา มาตรากอกานะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้น ผสมกับสระ ใช้ได้ใช้ได้ตั้งแต่สระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวก็ได้นะคะ และวรรณยุกต์บางคำอาจมีตัวการันก็เป็นไปได้นะคะ แต่หลักในการจำของมาตรากอกานั้นนะคะ คือไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะ มาตรากอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ เห็นไหมคะว่าครูทำตัว หนังสือสีแดงไว้ให้นะคะ หลักการจำง่ายๆอีกหนึ่งรอบนะคะ มาตราแม่กอกา ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแค่ พยัญชนะคำผสมวรรณยุกต์สระเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ครูมีตัวอย่างมาให้ดูอยู่ อ่า เห็นไหมคะ มีคำว่า หอ หีบบวกสระเอา อ่านว่า หอ เอา เหา นะคะ เหา เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด มีแต่สระนะคะ เป็นพยัญชนะบวกกับสระ อ่านว่าเหานะคะ อ่า คำที่สองเรามาดู ปอปา บวก ลอลิง บวกสระอา อ่านว่า ปอ ลอ อา ปลา คำว่าปลานะคะ ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกัน มีพยัญชนะ มีตัวสระนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างอันนี้จะมีไม้หันอากาศนะคะ ก็จะเป็นสอเสือบวกสระเอา บวกรอเรือกะลันนั่นเองนะคะ อ่านว่าเสา รอเรือไม่ใช่รอเรือตัวกะลันนะคะ ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ ก็จะมีสระนะคะ มีอ่ามีมีพยัญชนะ มีพยัญชนะคือสอเสือ สระคือสระเอา ตัวกะลันนะคะ คือรอเรือกะลัน ซึ่งคำว่าเสาไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนดูดีๆ อ่าคำต่อมา คือคำว่า มะระนะคะ มะระ ก็จะมีมอม้าบวกสระอะ รอเรือบวกสระอะ อ่านว่ามะระ มอม้าเป็นพยัญชนะนะคะ บวกกับสระอะ ซึ่งเป็น สระนะคะ นั่นก็คือมันไม่มีตัว สะกดเลย อ่า นักเรียนพอเข้าใจกันหรือยัง เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเลยนะคะ อ่า ครูจะให้นักเรียน หา เห็นไหมคะว่าครูมีรูปภาพมาให้หนึ่งรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนหาค่ะหาเนี่ยในในในรูปภาพเนี้ยหาสิ่งของในนี้ว่ามีอะไรที่ ไม่มีตัวสะกดบ้าง แล้วให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษไว้ก็ได้นะคะ จดไว้เลย เดี๋ยวท้ายเรามาเฉลยกัน ว่านักเรียนหาได้กี่คำ ในห้องนี้หรือในรูปภาพนี้ มี วัตถุสิ่งของ มีสิ่งของสิ่งใดที่ เขียนแล้วมันไม่มีตัวสะกดบ้างนะคะ อ่านักเรียนเริ่ม หาได้เลยค่ะ ครูให้เวลาหา ห้า นาทีนะคะ จดใส่เศษกระดาษไว้ก็ได้เนาะ เริ่มเลย หาเจอกันหรือเปล่า มีสิ่งของสิ่งไหนบ้างนะ ที่มันไม่มี ที่เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด อ่า ลองดูกันเลย ใครหาได้เยอะสุด เดี๋ยวเปิด มา เปิดเทอม เปิดโรงเรียนมาโรงเรียนกันแล้วมาบอกครูด้วยนะ ของแต่ละห้อง ตั้งแต่ป สี่ ห้องหนึ่งยันป สี่ ห้องห้า ได้กันกี่คำ หาเจอหรือเปล่านะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแค่พยัญชนะบวกกับสระ แต่สระนั้นจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ มีวรรณยุกต์ได้นะคะ มีตัวการันก็ได้ แต่ห้ามมีตัวสะกดนั่นเอง ลองหาดูเลย เจอหรือเปล่า ตอนนี้เหลือเวลา สามนาทีแล้วนะ ครูให้เวลานักเรียนหา ห้านาทีนะคะ หาให้เจอ มีสิ่งของสิ่งไหนที่ไม่มีตัวสะกดบ้าง วงกลมได้เลย หรือเขียนไว้ก็ได้ เขียนใส่เศษกระดาษไว้นะคะ เขียนใส่สมุดก็ได้ เจอกันหรือยัง มีใครได้ มีใครได้กี่คำแล้วบ้างเนี่ย ได้คำตอบหรือยัง ในห้องนี้มีสิ่งของอะไรที่ไม่มีตัวสะกด เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ เขียนคำตอบลงในสมุดไว้ได้เลย อ่า เหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะ จะหมดเวลาแล้วนะคะ เขียนใส่สมุดกันไว้หรือยัง หาเจอกันหรือเปล่าเนี่ย อ่า เสียงนี้มาแสดงว่าหมดเวลาอีกแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยพร้อมกับนักเรียน ให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกันเลยนะ คำแรกนะคะ ในห้องนี้มีอะไรบ้างนะ ไหนเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า อ่า อันแรกเป็นนานาฬิกา นาฬิกาไม่มีตัวสะกดถูกต้องไหมคะ เป็นมีแค่พยัญชนะกับสระเพียงเท่านั้น เห็นไหมคะ อ่า ใครมีนาฬิกาขีดถูกไว้ได้เลยนะ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ได้เลย มาดูคำที่สอง มีอีกหรือเปล่านะในห้องนี้ คำที่สองอ่ามีเก้าอี้เห็นไหมคะเก้าอี้ตัวสีฟ้า นะคะ เก้าอี้มีแค่พยัญชนะ สระนะคะแล้วก็พวกเสียงวรรณยุกต์เพียงเท่านั้นนะคะ ใครมีเก้าอี้บ้างใครตอบเก้าอี้ยกมืออ่าขีดถูกได้เลย ขีดถูกลงไปในที่เราเขียนไว้ได้เลยนะคะอ่ามีอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราดูคำต่อไปเลยดีกว่า มีอะไรอีกไหม อ่ามีม้า ใคร ในสมุดใครเขียนคำตอบว่ามีม้าบ้างถ้าใครเขียนว่ามีม้านะคะติ๊กถูกลงไปเลยม้าเป็นแค่พยัญชนะบวกสระนะคะแล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ ต่อมามีอีกหรือเปล่าดูคำต่อไปเลย อ่ามีมีคำว่าโต๊ะนักเรียนเห็นโต๊ะไหมคะโต๊ะที่อยู่กลางห้องเลยโต๊ะเป็นแค่ ตัวพยัญชนะบวกสระและก็เสียงวรรณยุกต์เท่านั้นนะคะไม่มีตัวสะกดเลย ต่อมา อ่า มีคำว่าอะไรอีกหรือเปล่านะอ่ามีคำว่าเรือ เรือนะคะ อ่ามันจะอยู่ตรงมุมห้องเนาะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ คำว่าเรือมีแค่รอเรือบวก ตัวสระเท่านั้นบวกสระ อ่านว่าเรือ ไม่มีตัวสะกดนะคะมีคำต่อไปอีกหรือเปล่านะ นักเรียนหาเจอหรือเปล่านี่มีเปียโน เปียโนนะคะตัวใหญ่มากในห้องนี้นักเรียนน่าจะไม่พลาดนะคะคำนี้ อ่ามีแค่สระ อ่ามีพยัญชนะบวกสระเท่านั้นนะคะเปียโน มีอีกหรือเปล่านะในห้องนี้ อ่าไหนเราดูซิอ่ามีอีกหนึ่งคำนั่นก็คือตุ๊กตาหมีเห็นไหมคะ คำว่าหมี หอมออีหมีไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะมีแค่เสียงพยัญชนะกับเสียงสระเพียงเท่านั้นอ่าใครมีคำตอบตามนี้คะ อ่าเราได้กี่คำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะได้ทั้งหมดเจ็ดคำนักเรียนมีเจ็ดคำนี้หรือเปล่าหรือใครหาคำตอบได้มากกว่านี้เปิดภาคเรียนมาเปิดเทอมมาเอามาโชว์ให้ครูดูด้วยนะคะ อ่าใครมีมั่งถ้ามีทั้งหมดเจ็ดคำนี้ติ๊กถูกได้เลย อ่าต่อมานะคะครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบเนาะว่า อ่าแม่กอกาเนี่ยเป็นคำที่มีตัวพยัญชนะบวกกับสระ บวกกับวรรณยุกต์หรือว่ามีตัวการัน แต่ที่สำคัญของมาตรากอกานั่นคือ ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อ่า ครูจะฝากให้นักเรียน ทำการบ้านนะคะ ฝากการบ้านให้นักเรียนทำช่วงที่ กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเนาะ ให้นักเรียนทำการบ้าน หนังสือภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เปิดไปที่หน้าหก หน้าเจ็ด หน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบ หน้าสิบเอ็ดนะคะ ตั้งแต่หน้าหกถึงหน้าสิบเอ็ดนะคะ